ตกใจล่ะสิ? จริงๆเลยนะ ดึกๆดื่นๆแบบนี้มาที่หวังฮิวทำไมกัน ที่นี่ไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่เจ้าคิดหรอกนะ ตามข้ามาสิ ข้าคือ Hu Tao เป็นหัวหน้าโถงแห่งการเกิดใหม่หวังเฉิง ข้าจะช่วยเจ้าเองนะ ไอ้หยาหมายถึงส่งเจ้าลงจากเขาไม่ใช่ส่งเจ้าไปโลกหน้า อ่าฮะ ทำไมผีเสื้อถึงมานำทางเรา อืม เพราะว่ามันอยากจะโตขึ้นมาเป็นซีลิสไงล่ะ <laughs> แต่สารานุกรมเดินได้อย่างจงหลี ต้องมีคำอธิบายไม่เหมือนข้าแน่นอน เอาล่ะ ถึงตรงนี้เจ้าน่าจะปลอดภัยแล้วล่ะนะ ที่หลังเหยียดไปเที่ยวเล่นในสถานที่อันตรายล่ะ แน่นอนว่าถ้าเจ้ายืนยันจะไปประจนภัยจริงๆข้าก็ไม่ห้ามหรอกนะ พวกนักผจญภัยเป็นลูกค้าคนสำคัญของธงแห่งการเกิดใหม่หวังเฉิงอยู่แล้วนี่นา <laughs> จริงด้วย ว่าแต่เจ้ามีเพื่อนร่วมทางด้วยหรือยัง ช่วงนี้พวกข้าจัดโปรโมชั่นอยู่นะ คนที่สองลดครึ่งราคา Genshin Impact ให้เสียงภาษาไทยโดย JustMaker Studio